โอ๊บตามมา โอ๊บ โอ้ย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  frame rate ร่วงร่วงยาวๆเลยวันนี้ frame rate ร่วง มาเลยโอ๊บ ไงเจ้าทีนมาก่อนเลย อืมดำแดงอืมอืมติดช้าไปดิติดช้าไปดิติดช้าไปดิอืออือ โอ้ฮะ ฮะ ฮะอะไรนะ อ่ะ damage ติดลบเออ เดี๋ยวนะคุณผู้ชมผมไม่เข้าใจที่ว่ามันจะทำ สันไขมันอะไขมันของ เอไอตัวนั้นอะ เขาเรียกว่าตัวอะไรอะ แล้วไอไอสันไขมันผมไม่ได้หาผมหาครบทุกอย่างแล้วเลยแต่ไขมันอะ มันหาจากไหนอะมันมีด้วยเหรอ ผมก็ฆ่าอยู่จะทุกตัวแล้วนะ โอ้ โอ้ ฮะ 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 อ่ะ โอ๊ย ไม่แบทแอมไม่เท่าไหร่แต่ของเนี่ยมัน อยู่ไหนอะ เสียงดังเลย โอ้ปวดหัวเลยเหรอน้อง มันจะมาใหม่อีกแล้วเหรอ โอ้ยหายหมดเลยของหายไม่เป็นไร ไม่ถ้าเปจาราเร็วสุดก็เป็น นี่ห้าร้อย ส่วนนี้อ่ะ สี่ร้อยเอาห้าร้อยไปดีกว่า ยิงหมด โอ้ยเขาก็เริ่มขึ้นอีกแล้ว ไม่นะไดโนเสาร์โอ้ดังดังเสียงดังไป ไม่นะไดโนเสาร์ไม่ ไดโนเสาร์คอย ก็รู้ว่ามันกระโดดแล้วจะมีพื้นรองรับโอ้ยเพิ่งรู้ โห คือยังไงอะ ถึงพอไดโนเสาร์ผมตายปุ๊บใช่ไหมผมก็กดยิงสลิงทันแต่มันยิงไม่ได้ อ่ะ เอาไป แท็กเตอร์ทับไปจาระ คุ้มไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ผมผม เนี่ยมันยังเหลือของไอ้ โอ้ไม่นะ ไม่ยังเหลือของมังกรอีก ไขมันของแบซิแบนิซิโลซอรัส ใช่ปะ แบซิโลซอรัสเออใช่ใช่ใช่ ใช่ไหมใช่เนาะใช่มั้ง ใช่แหละ หรือไม่ใช่อะ ของดูบุกดีออกมาเถอะ ขอร้องของติดมาไหมอะมีไหมโอ้โห texture no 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 น่ะเอพวก artifact อะหาง่าย ลงแป๊บเดียวก็ได้แล้ว speed เอา วิ่งแบบ speed speed สุดๆก็ speed ทางขวาขอร้อง โอเค โอ้ โอ้เดี๋ยวของมาคืนผมไหมเนี่ย เยอะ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 อุ้ยอุ้ย ทาเปทาเปช่วยด้วยทาเป ทาเป ทาเปจาราช่วยด่วนๆเลยอีนก เอ้ยเย้ยเย้ยเย้ยอุ้ยเจ็บขอบคุณมาก ไม่แบดแอดโอ้ยเจ๊ดอกไปสิบกว่าลูกเลยมั้งนะ ความจริงไม่ถึงหรอกแต่ว่าผม มันหนีไง ยิงไม่ค่อยโดน หรือบนหมาป่าด้วยตรงนั้นมันก็มีหลายตัวด้วยไงมีโอ้ยหลายสิบตัวฮะ ไม่อย่ายุ่งออกไป ออกไปยาเตนก็ด้วยอาเตนเหรออาเตนเหรอออกไปอย่ายุ่ง ไอหมูป่าไอหมูป่าหมูป่าเอาหมูหัวอึดเหรอ เฮ้ยอย่ากวน โอ้ยอาเจนอีกตัว ไม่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 อยู่งั้นแหละ โอ้โหขอบคุณมากเลยของคุ้มจริงๆ เอ้ยเพนกวินเหรอเพนกวินเพนกวินเพนกวินเอานกเพนกวินด้วยเนาะ ได้ของดีอยู่ เออ มา โอ้ เรื่องมาละ เอ๊ะเขาเรียกว่าอะไรตูดเหรอ แต่แต่ ครับ แต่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  มันมีอย่างหนึ่งฮะ ดูนี่ครับ จะจะเอาแค่สองร้อยแต่มันดันไปเอาตั้งสองพันจะสามพันแล้วน่ะ ผมอัพแล้วคุณผู้ชมดูนี่นะ เป็นเหมือนที่ผมเคยเล่นละเนี่ยพอกด E ปุ๊บสีแดงแรงอ่ะ แล้วดูแล้วดูตอนตอน reload นะปกติมันยิงปุ๊บมันก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะครับ อ่าคุณผู้ชมอาจจะไม่เข้าเอ้ยมันก็ reload ปกติอยู่แล้วแต่ ให้ดู ปีมันนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ถ้าผมคิดว่าเร็วขึ้นเยอะเลยนะ จะหาของแต่ละอย่าง ไป แล้วต่อไปผมจะไม่ขี่ไดโนเสาร์ละจะขี่แต่กิฟฟิน กับไอฟิกอเทคนั่นแหละฮะ เอานะคุณผู้ชมเอาผมพูดอีกทีนะผมจะไม่ค่อยขี่ไดโนเสาร์ และผมอาจจะ จะนะอาจจะ บินด้วยชุดเกราะเทคอย่างเดียวเดินก็เอาชุดเกราะเทคไป แต่ถ้าผมจะจับสัตว์แล้วผมจะฟาร์มก็นั่นแหละครับ จะขี่ เอาละ เออเออลืมเอาของมา ยัง อุ้ย มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้คุณผู้ชมดูดิแค่นี้อยู่เลยอะ เอายิงได้แค่น้อยคุณผู้ชม หนึ่งด้วยเช็ด ชี้ชี้ชี้ เวลาพอดี เปิดก่อนเขาบอกว่าได้เปรียบ อ่ะเฮ้ยรีบบินว่ะ เฮ้ยวืด อะ คือมันไม่ได้ยินเสียงเป่าแล้วอะ ดีแล้วเนี่ย บั๊กมันคือบั๊กเฉยๆเฮ้ยตัวโคตรใหญ่เลย เอ้าผมลืมไปว่ามันมีคุ damage เบา อะไรกันครับเนี่ย เอ้า อีกตัวหนึ่งอะ เดี๋ยวโอ๊ย ไอ้โอ้โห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 ดีดแรงมากดีดแรงมาก เฮ้ยอย่าอย่ามาทางนี้มันนิสัยไม่ดี อือหือ ใช้ความเร็วนี้ กับมันเก้าขีดสิบด้วยเนี่ย ลบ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  โอ้โหเดินทีหน้าจอสั่นที ไม่คู่ไม่คู่ใช่ไหม น้องเอ น้องเอ damage เบาจัง ไอ้น้องเอผม น้อย บินอ่ะบินเราสอยไปสองร้อย โอ้สอยอีกเม็ด มันเดินมาหาผมอ่ะ อ๋อลืมไปผมมันเป็นอันนี้ สองร้อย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 ไป เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนขึ้นมาก่อน อู้ไปทำอะไรในนั้น โอ้ยอึดมากอย่างนี้แหละที่ต้องการ อาจจะนานหน่อยนะคะคุณผู้ชม นี่แหละที่ผมต้องการ เฮ้ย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 หลุดเฮ้ย โอ้ตายเหรอเฮ้ย โอ้มา เดี๋ยวเหอะแกเอ้า เออเฮ้ยเดี๋ยว น้องเอทำอะไรอยู่วันนี้ เอเรียกโจมตีเป้าหมาย โอ้โหผมอัพเลือดน้อยด้วย ถ้ามีครูตายนี่โอ้โหจะร้องไห้ น้อง พูดเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ เฮ้ยไม่คุไม่คุไม่คุ ไปด้านบนอ่ะเดี๋ยวทุกคนมาตาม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 มาจะตายเร็ว เฮ้ย โอกาสแพ้สูงเลยนะ อุ้ยอย่าเพิ่งตายแต่พี่ช่วยเอง ทำอะไรน้องตู ทำอะไรฮะไอ้มังกรทำอะไรทำอะไรพี่ตูด้วย กับสองร้อยแบบนี้ยกมาทางบ้านดีเนี่ย ไม่คุไม่คุไม่คุ โอเคโอ้ไม่คุมันมันมันรีอันนี้ไว้ เดี๋ยวเดี๋ยว ต่อยแม่มเลย อีสอย เองก็ได้ไม่เคไม่เค ไม่เค ไม่แคร์เว้ย ไม่คู่ไม่คู่ไปตีหน่อย นั่นเดี๋ยวนะ เฮ้ยอย่าทำไม่คู่อย่าทำไม่คู่ อย่าทำไม่คู่ อย่าทำไม่คู่เฮ้ยไปออกไป ตัวหัวหน้ามึงมานี่ มังกือ จับทีละพัน แต่ดาไม่ถูกเนื้อปรุงนะผม เกมเข้าใหม่ที เนิร์ฟเลย เกมจากเมื่อกี้สองพันเหลือพันห้าร้อยแล้ว เฮ้ยมีคุมีคุอย่าลงไปเฮ้ยอย่าอย่าอย่าหึง อยากไปช่วยจุ่ม damage ด้วยจัง เฮ้ยจะว่าไปมีลูก ธนู แบบนี้ โอ้ขอบคุณมากมีแค่นี้ กูไม่ไหวละ damage ตูก็แรงอยู่นะ ไว้ช่วยด้วยอะ ด้วยช่วยด้วยเอาช่วยด้วย โจมตีเป้าหมาย buff นั่นแหละสุดยอด buff ให้กันสุดยอดอ้าวสุดยอดผมแทงโดนพวกกันเอง เฮ้ย ปัดละหกร้อย เอ้า อุ้ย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 ตรงนี้มันตีผมไม่โดน ไปไอ้งั่งไอ้งั่งไอ้งั่ง เฮ้ยมีดาบปะเคยพกอยู่นะตอนนั้น แทงไป damage เบา ไม่ได้ละอือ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  ใครของมึงจะตายอะไรไอ้เผย โดน ในคุกอะเอ ไว้โง่ตีไม่โดนสิโง่เฮ้ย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 แต่ตีโดนสองตัวนั้นวะ โอ้โอ้ชิปแล้วไปไหน จะรอดบนฟ้า เนาะนึกว่าฟ้าจะรอดอ่ะโอ้ยลูกแค่นี้จบยังไงก็พ้น นั่งเอ้ย ลงไหมลงไหมไม่ลงเหรอไม่ลงเหรอ ลงเหรอจะลงไม่ลง เฮ้ยอย่ามากวนอย่ากวนอย่ากวนเฮ้ยจับจับเลยเลย เออเออจับเลยละกันจับเลยละกัน เออตัวไหนตกตกไม่สรุปก็จับหมดอะอะจับแหลก ไม่มีฟูดอนกินอะไรน่ะ โอ้โห รัว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ้ยแรงแรงแรงเฮ้ยทำไมอยู่ดีแรงอะ กินกิน กิน ปวดหัวเลยเจออย่างนี้ที ไงดี เอาละผมไม่ พูดเบาหน่อยนะ อยู่ทั้งบ้านแล้วน่ะ กลับมาอีกสองตัว ขึ้น ทีเล็ก ใครไว้ฮะ ไอ้มังกร ใครไว้เดี๋ยวเจอกัน เจอกันมังกร งั้นหลบทัน โอ้มา ไปกันไปหน่อยสิเฮ้ย อ้าวกิฟฟินไม่ได้มาด้วยนะฮะไม่เป็นไร อ๋อทาเปจาราไม่ได้มาด้วยอ๋อตัวบินบินมาไม่ได้ เรียกว่าโกง ไม่เป็นไรแค่นี้นะก็เรียกว่าเหลือเฟือแล้วแหละ อ่า ก้อนตามมา เนี่ยแสบดีนะ อืม เฮ้ยอย่าขี้ขาดตาขาวบินอยู่ด้านบนดิวะ ไม่จริงแล้วอ่ะเฮ้ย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 มาไปไหน ป้ามานี่ ผมไปดักรอมังกรโอ้ยฉลาดมาก เฮ้ยอย่าโดนขัดกันเองดิวะ เฮ้ยเอาตัวมาเยอะเกิน เออไปไหนอะทำใครไว้ทำใครไว้จะไปไหน ไปไหนเขาจะไปไปไหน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  เฮ้ยอย่าบุกไปแต่ทางเดียวกันดีโอ้ยโง่ มีตัวเอ๋ออยู่ตัวหนึ่ง ทีเล็กไม่ใช่ตอนนี้ลูก เอาไปเคี่ยวเลยทีเล็กตัวนี้ เฮ้ยเอาเลยเนี่ยเลือกโจมตีเลย นะกูนำมือทีเล็กนั่นแหละ ทีเล็กตายไม่เป็นไรทุกตัวตายผมไม่สน ที่ผมสนน่ะ มันตายโอ้โห เออตายไปได้โง่ทำใครไว้ แจ็ควูฟดูหายหมด ไม่ใช่เด็ก เอาเอาติดติด โอ้มีคู คู พี่เอเอน้องเอ หายหมด เดี๋ยวอีกคนไอ้มังกรไอ้มังกรไอ้ คนไอ้มังกร เชื่อดิ ไอ้มังกร เนี่ยคุณผู้ชมตัดบ่อยนะช่วงนี้ นักรบ ปักที่บ้าน